นะคะว่าเราจะมี Concert อยากจะชวนมาร่วมเป็นผู้สนับสนุนคุณวุฒิก็ตอบรับในทันทีนะคะก็นั่นก็เป็นที่มาว่าทำไมถึงได้มาร่วมมือ จับมือกับ Brother ในการจัด Concert Singular ครั้งนี้ค่ะ
นะครับนั่นคือเรื่องราวที่มาที่ไปในการจับมือร่วมกันในครั้งนี้นะครับทางด้านต่อไปนะครับเรียนถามทางด้านของคุณธีรวุฒิและกันนะครับว่าเพราะอะไรนะครับทาง Brother เองเนี่ยจึงได้ให้การสนับสนุน Concert นะครับในครั้งนี้ของ Singular ครับผมเรียนเชิญครับ
จริงๆต้องบอกว่าตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ยนะครับ Brother พยายามนำ Music Marketing นะครับเข้ามาใช้เป็นหนึ่งในแผนการตลาดของเรานะครับแล้วก็อย่างที่คุณหนึ่งบอกไปแล้วเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยเราก็มีจัด Concert ร่วมกันกับทาง Singular นะครับครั้งหนึ่งเราเรียกว่าเป็น Brother The CMYK Concert Project 1 นะครับ ปรากฏว่าผลตอบรับเนี่ยดีมากเกินคาดที่เราตั้งเอาไว้นะครับทำให้เรารู้สึกว่าเราคงจะต้องจัดอีกครั้งหนึ่งขึ้นมาในเร็วๆนี้นะครับแล้วก็หลังจากที่ได้มีการคุยกับทางโซนี่ปุ๊บเนี่ยก็ทราบว่าจะมีการจัด Concert ครั้งแรกนะครับของ Singular ด้วย ก็เลยทำให้รู้สึกว่า คงไม่ต้องคิดแล้วว่าจะเอาศิลปินคนไหนนะครับ Singular แต่ที่ทำให้เราได้ feedback ที่ดีจากครั้งก่อนมานะครับแล้วก็ประกอบกับครั้งนี้เนี่ยเป็น Concert ครั้งแรกของ Singular นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทาง Brother เองก็ต้องขอขอบคุณทาง Sony Music นะครับที่คิดถึงเรานะเป็นคนแรกนะครับแล้วก็นี่คือเป็นที่มาที่ไปที่ทำไมเราจัด Concert นะครับ
นะครับและในส่วนของการเป็นสปอนเซอร์หลักผู้สนับสนุนหลักเนี่ยนะครับของ Concert ของ Singular ในครั้งนี้
ครับ
นะครับทราบว่าทาง Brother เองเนี่ยนะครับก็มีแคมเปญพิเศษใช่ไหมครับให้กับผู้ที่จะไปชม Concert ทั้งใน Concert กรุงเทพที่เกิดขึ้นในกรุงเทพครั้งนี้แหละแล้วก็อีเวนต์โรดโชว์ที่จะไปพบกับแฟนเพลงนะครับใน3จังหวัดด้วยใช่ไหมครับแคมเปญพิเศษที่ว่านี้คืออะไรครับ
จริงๆเนี่ยเราพยายามตั้งหลักการเอาไว้ว่าทำยังไงจะให้ลูกค้าของ Brother เนี่ยนอกจากที่จะได้สินค้าที่มีคุณภาพดีไปแล้วเนี่ยได้รับความสุขด้วยนะครับก็เลยคิดว่าเอาอย่างนี้ละกันสำหรับลูกค้านะครับที่ซื้อปรินเตอร์ของ Brother นะครับที่เป็น laser printer นะครับกับวัสดุในการพิมพ์นะครับพร้อมกันก็สามารถมาแลกบัตรรับชมได้นะครับก็ถือว่าเป็นวิธีการง่ายๆเลยเพื่อตอบแทนให้กับลูกค้าของเรานะครับแล้วก็ในครั้งนี้เนี่ยนอกจากจะมีในกรุงเทพแล้วนะครับในเดือนเมษายนนะครับเราก็จะจัดให้กับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเชียงใหม่ที่ภาคเหนือนะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะไปที่ขอนแก่นนะครับแล้วก็ภาคใต้เราจะไปจัดที่หาดใหญ่นะครับก็ถือว่าเป็นการตอบแทนให้กับลูกค้าของเราที่อยู่ทั่วประเทศเลยครับ
คือแคมเปญพิเศษทั้งในกรุงเทพแล้วก็เรียกว่าภาคใหญ่ๆนะฮะทั้งเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็ภาคใต้ด้วย
จังหวัดด้วย ครับผม
นะครับเอาละครับสุดท้ายครับผมให้ทางด้านของคุณพัฒนาแล้วกันนะครับได้ เรียกว่า บอกถึงความรู้สึกบอกถึง การอยากจะบอกอะไรกับทุกๆคนในครั้งนี้เนี่ยนะครับว่า Singular เนี่ยถือว่าเป็นศิลปินของค่ายนะครับที่ได้รับความนิยมอย่างสูงสุดเรียกว่าสูงสุดเลยก็ว่าได้นะฮะกับความรู้สึกในตรงนี้และอยากจะขอบคุณอะไรทุกท่านที่อยู่ที่นี่ด้วย
ค่ะก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแฟนเพลงนะคะขอบคุณทุกๆคนที่อยู่ในที่นี้นะคะที่สนับสนุน Singular มาโดยตลอดนะคะไม่ว่าจะเป็น ไม่ว่าจะเป็นผลงานเพลงของเขานะคะไม่ว่าจะเป็น fan meeting แล้วก็ครั้งนี้ก็คือ Concert ของเขาต้องบอกว่าเราเปิดขายบัตรวันที่ 17 นะคะก็ต้องบอกว่าบัตรเนี่ยแทบจะไม่มีเหลือแล้วนะคะต้องขอบคุณทุกๆคนที่ให้การสนับสนุนนะคะ อยากจะบอกว่า Singular เนี่ยมีส่วนร่วมเป็นอย่างมากในการจัด Concert ในครั้งนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นบัตร Concert นะคะไม่ว่าจะเป็นโปสเตอร์ไม่ว่าจะเป็น detail ในรายละเอียดของงาน Concert ซินและนัทเนี่ยมีส่วนร่วมเป็นอย่างยิ่งนะคะนี่คือตัวตนของเขาจริงๆนะคะและที่ขาดไม่ได้เลยนะคะก็ต้องขอบคุณนะคะ Brother นะคะผู้สนับสนุนหลักของเราแล้วก็ผู้สนับสนุนท่านอื่นนะคะไม่ว่าจะเป็น True H3G นะคะ True Coffee นะคะ Microsoft Windows 7 แล้วก็ทาง Channel V Thailand ค่ะขอบคุณ
ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยนะครับ เอาละครับ 24 มีนาคมนี้นะครับที่ Center Point Studio นั่นเองนะครับ บัตรนะครับถ้าใครยังไม่มีลองหาซื้อได้นะครับที่ Thai Ticket Major นะครับ หรือลองเข้าไปในเว็บไซต์ก็ได้รวมไปถึงลูกค้านะครับผมของทาง Brother นั่นเองนะครับที่ก็จะมีแคมเปญพิเศษนะครับอย่างที่ผู้บริหารของเราได้บอกไว้กับทุกๆท่านด้วยนะฮะติดตามรายละเอียดกันได้ต่อไปนะครับผมและพบกันแน่นอน 24 มีนาคมนี้นะครับขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับผมให้กับทั้งสองท่าน
ขอบคุณครับ
ยังขอเรียนเชิญทั้งสองท่านยังอยู่บนเวทีนี้ก่อนเพื่อร่วมถ่ายภาพร่วมกันนะครับทั้งคุณภัทราบุษราบงนะครับแล้วก็คุณธีรวุฒิสุภพันธ์พินโยด้วยนะครับ เดี๋ยวเราขอเคลียร์พื้นที่บนเวทีนี้กันนิดนึงก่อนนะครับ และขอเชิญนะครับซินแล้วก็นัทนะครับ Singular ของเรานะฮะถ่ายภาพร่วมกับผู้บริหารของเราทั้งสองท่านนะครับ ทั้งจาก Brother นะครับแล้วก็ทาง Sony Music นั่นเอง เชิญพี่ๆสื่อมวลชนนะครับถ่ายภาพร่วมกัน กับความร่วมมือครั้งนี้นะฮะที่ทำให้งานแสดงศิลปะทางดนตรีของ สองหนุ่มนะครับซินและก็นัท Singular นะครับในครั้งแรกนี้กำลังจะเกิดขึ้นแล้วในวันที่ 24 มีนาคมนี้นะครับกับเรื่องราวทั้งหมดนะฮะที่เราจะได้พบกับตัวตนของพวกเขาทุกๆคนนะฮะ อย่าลืมนะครับลูกค้าของ Brother นะครับ ก็จะได้รับบัตร Concert ด้วยนะฮะ เมื่อได้มีการซื้อเรื่องราวเกี่ยวกับพรินเตอร์นะครับเป็นพรินเตอร์ laser printer นะครับผมแล้วก็ วัสดุการพิมพ์ตามรายละเอียดที่ผู้บริหารของเราได้บอกไว้เมื่อสักครู่นี้เราก็จะได้รับบัตร Concert นี้มาดูมาชมงานแสดงศิลปะทางดนตรีกันแบบฟรีๆเลยนะครับเอาละครับเดี๋ยวกำลังขอเชิญสี่ท่านยังอยู่บนเวทีนี้ก่อนนะครับผมขอเรียนเชิญเพิ่มเติมนะครับเพราะว่านอกจากนี้แล้วนะครับเรายังมีสปอนเซอร์